ก็ขอสวัสดีตอนเช้าๆของวันอาทิตย์ที่ 8 นะครับ กันยายน นะครับ 2567 ผมมาให้ดู แปลงของ S48 ชุดที่ปลูกชุดนี้ 20 ต้นนะครับผม เนื่องจากว่าขณะนี้เราปลูกมาใช้เวลา 8 เดือน 8 เดือนเสร็จแต่สิ่งที่เราพบก็คือการเข้าเคนเข้าสีของเคนนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มจากตรงนี้แยกออกมานะครับ สีของเขามันก็ยังออกเป็นสีเขียวๆอมแดงๆนะครับมาตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูบริเวณตรงนี้นะครับเป็นสีแดงๆอยู่ คือเปลี่ยนจากเขียวแล้วครับมาเป็นสีแดง เราต้องการ เป้าหมายของเขาอยู่ตรงนี้ตรงเคนที่แยกไปนี้กับเคนที่มานี้ที่จะได้รับการพรุนกิ่ง นะครับ ผมชี้ให้ดูตรงนี้นะครับนี่ไล่มาตรงนี้ แล้วก็มาแยกออกไป แยกออกมาทางนี้ แล้วก็จะมีเคนอื่นที่แยกออกไปทางนี้นะครับก็ยังเป็นสีแดงๆ เห็นไหมครับ เราต้องการเร่งตรงนี้ก็คือเร่งเคนให้เข้าสี เพื่อที่ได้จะทำการบ่มใบเสร็จจึงจะเข้าสู่กระบวนการสะสมอาหารซึ่งมันก็จะต้องใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลาเพราะตอนนี้ก็เดือนกันยายนก็มากันตั้ง วันที่8วันที่9แล้ว วันที่8แล้ว มันจะทำให้เสียเวลา ตรงนี้ไปถ้าหากเราช้านะครับมันจะไม่ทันการ เราจำเป็นจะต้องมีการเร่ง ให้เคนเข้าสีการเร่งให้เคนเข้าสีเราก็จะใช้ สองตัวนี้นะครับเห็นไหมครับผมเตรียมรอไว้ข้างล่างนี้ สูตรที่ใช้นะครับตัวนี้นะครับดูตัวนี้นะครับ13 0 46นะครับ บวกกับ แมกนีเซียม นะครับบวกกับแมกนีเซียม นะครับอัตราต่ำใช้อัตราต่ำนะครับผม อัตราต่ำตรงนี้เขาเขียนไว้ ที่ตรงนี้ก็50ถึง100 กรัม เราก็ไปเลือกเอาที่เลข50นะครับเห็นไหมครับ ไปใกล้ๆ ใช้50กรัม น้ำ20 ลิตรนะครับ ตรงนี้ของ 4Max เขาให้ใช้ที่อัตรา5ถึง10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนี่นะครับเห็นไหมครับ20 ลิตรเนี่ยนะ เอา2ตัวนี้บวกกัน อย่าลืมผสมสารแทรกซึมเร็ว ยี่ห้อไหนก็ได้สารแทรกซึมเร็วนะครับ พ่นไปบริเวณเคนที่เราต้องการจะเร่งให้เขาเข้าสีเนี่ยนะครับ เพื่อเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงสีแดงแล้วเป็นสีเหลืองสีขาวก่อนแล้วจึงจะค่อยๆไล่เป็นสีน้ำตาลไปตามลำดับนะครับ พอได้ตรงนี้แล้วเราจึงจะเข้าสู่กระบวนการ เขาเรียกว่าการบ่มใบ นะครับ การบ่มใบเพื่อเตรียมความพร้อมของใบให้ได้รับการสะสมอาหาร ในลำดับถัดๆไป ซึ่งจะต้องใช้เวลา กว่าจะบ่มใบเสร็จกว่าจะสะสมอาหารเสร็จกินเวลาไปอีกไม่น้อยกว่า 2 เดือนนะครับ กว่าจะงดน้ำอีก ก็ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 15 วัน จึงจะได้มีการพรุนกว่าจะได้พรุนเบ็ดเสร็จก็นู่นแหละครับ ประมาณปลายปี ธันวาคมนู่นแหละครับ ประมาณนั่นแหละ ซึ่งกว่าจะให้ผลผลิตออกมาก็จะปาเข้าไปนู่น หลังสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์ซึ่งประเทศไทยเนี่ยภาคอีสานบ้านผมเนี่ยร้อยเอ็ดเนี่ย จังหารร้อยเอ็ดเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนที่เขา สะสมมาในโรงเรือนเนี่ย เพราะฉะนั้นโรงเรือนของเรานะผมออกแบบไว้แล้ว ให้ มีระบบสปริงเกอร์หมุนวนอยู่บนหลังคานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ระบายความร้อนเนี่ยถึงจะมีผ้ามุ้งเราสามารถยกขึ้นยกลงได้ นะครับ ผมจะให้ดูระบบการเดินท่อน้ำรอไว้ อันนี้เป็นการเตรียมแผนไว้นะครับ เตรียมแผนไว้ นี่คือท่อน้ำ PE ขนาด 25 มิลลิเมตรซึ่งผมส่งขึ้นไปข้างบนหลังคานู่นนะครับ ส่งขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็วิ่งยาวเลยหัวท้าย โรงเรือนไปนู่นนะครับ หัวท้ายโรงเรือนไปนู่นเลย ทั้งสองด้านนะครับ ด้านหัวด้านท้ายเราจะติดตั้งวาล์วเข้าไป แล้วก็ส่งน้ำขึ้นไปเพื่อให้สปริงเกอร์หมุนวนอยู่บนหลังคาในช่วงที่อากาศร้อนที่สุดพีคที่สุด ก็จะอยู่ราวๆมีนาคม ปลายกุมภามีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่ร้อนระอุเลยแหละครับ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบ กับองุ่นสายพันธุ์ S48 ซึ่งอ่อนไหวต่อ อากาศที่ร้อนนะครับ อากาศที่ร้อน เพราะฉะนั้น ตรงนี้ การเตรียมการเราจะต้อง วางแผน ระบบนะครับว่าถ้าอากาศร้อนมาเราจะทำยังไง เราจะระบายความร้อนออกยังไง นอกจากการเปิดผ้ามุ้งนะเห็นไหมครับร่องรอยการเปิดผ้ามุ้งเปิดขึ้นมา แล้วก็ข้างบนหลังคาเราจะต้องมีระบบระบายความร้อน แน่นอนละครับ การใช้น้ำเนี่ยต้องใช้เป็นจำนวนมากๆผมก็มีปั๊มน้ำส่งขึ้นไป นะครับ การหมุนวนก็จะเกิดขึ้น ก็จะสามารถลดอุณหภูมิลงได้ ผมเคยทดสอบกับโรงเรือนของเรมโบแล้ว ลดอุณหภูมิได้ประมาณว่า 3-4 องศาเลยนะครับ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจก็เลย ดัดแปลงมาใช้กับ โรงเรือนของ S48 ด้วยนะครับผม นำเรียนให้ท่านสมาชิก ท่านที่สนใจอยากจะ ปลูกองุ่นได้เข้าใจการวางแผนนะครับ เนี่ยช่วงจังหวะเร่งเคนเข้าสีตอนนี้พ่นไปแล้วล่ะเห็นไหมครับใบยังเปียกๆอยู่เลยเร่งไปแล้ว การเร่งเคนเข้าสีก็จะทำอยู่ประมาณสัก3รอบนะครับ3 ถึง 4รอบก็ดูอาการเคนเอาก็แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับ ยังเป็นเขียวๆเนี่ย อันนี้คือเคนเป้าหมายนะครับเคนเป้าหมาย เราจะพ่นบริเวณตรงบริเวณนี้ นี่ยังเป็นสีเขียวๆอยู่นะครับนี่เห็นไหม แต่จำนวนกิ่งเนี่ยผมพอแล้วล่ะ พอแล้วเราก็จะมาเร่งให้เขาเข้าสีนะครับ เข้าสีมันจะต้องเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับสีน้ำตาลแบบเนี้ย น้ำตาลอ่อนๆเนี่ยเห็นไหม ก็ไล่มา ประมาณสัก 4 ถึง 5 ข้อใบเราก็เริ่มทำการบ่มใบ บ่มใบเราก็จะมี กระบวนการบ่มอยู่ประมาณ2สัปดาห์ นะครับ2สัปดาห์เสร็จแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการ สะสมอาหารเป็นลำดับถัดไป จึงจะมีการงดน้ำจึงจะมีการพรุนเกิดขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านสมาชิกได้ รับองค์ความรู้ ที่กับผมได้มอบให้ จากบ้านสวนกฤติพงศ์นะครับกับผม Sittichai Rubuntha รายงาน จากบ้านสวนกฤติพงศ์คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม ข้างน้ำข้างล่างก็ปล่อยน้ำมานะครับเป็นมินิสปริงเกอร์ นะครับหมุนวนหมุนเวียง รัศมีก็ราวๆเมตรเศษๆ โอเคครับผมสวัสดีครับ